เนี่ย พี่น้องทั้งหลายสร้างบุญสร้างกุศลนี่ไม่ไปไหนนะ สร้างบุญสร้างกุศลบ้างน้อยนี่เอาออกไปปั๊บเข้าในหัวใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมดเลย สมบัติ ภายนอกนี่เป็นกากแห่งทาน เป็นกากภายนอกเรายื่นให้กันปั๊บส่วนที่เป็นทิพย์เข้าแล้วเข้าในหัวใจแล้ว คือเป็นทิพย์เป็นส่วนบุญส่วนกุศลส่วนละเอียดเข้าแล้วเรายื่นนี้ออกไปปั๊บส่วนละเอียดเข้าแล้วเข้าแล้ว เป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวเที่ยง
คือท่านแสดงไว้หมด ผู้ที่อดอยากขาดแคลนที่สุดก็มี พระเรานะ ไปบิณฑบาต ไม่เคยฉันจะหันอิ่มเลยนะ ไปบิณฑบาตถ้าไปข้างหน้าเขาก็บันดลบันดาลให้เขาไม่เห็นนะ ไปทำกลางก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ยิ่งข้างสุดท้าย ไม่ถึงอย่างนั้น พระองค์นั้นฉันจะหันไม่อิ่ม ตั้งแต่วันบวชมา นี่ ไม่ใช่อะไรแล้วเพราะโทษแต่ความตนีทีเดียวนะ ปัดมาปิดปากเจ้าของ ของเพลินใครเอามาให้เขาเข้ามาในบ้านพอฉันไปฉันไปมันเป็นเองนะค่อยหมดไปหมดไปยังไม่อิ่มเข้าหมดในบาตรแล้ว เข้าหมดในบาตรแล้ว อย่างนี้มีในตำรา นี่แหละบุญกรรมใครจะไปมองเห็นเมื่อไหร่มองไม่เห็นนะ แต่มันก็ประจักษ์อยู่ใน พระองค์นั้นตั้งแต่บิณฑบาตตั้งแต่บิณฑบาตเป็นพระมาแล้วบิณฑบาตฉันจะหันไม่เคยอิ่มเลย จนร่ำลือไปทุกแห่งทุกหน แล้วก็ สุดท้ายก็ พระสารีบุตรโมคคัลลา ตีข่าวก็สอนไปหมดทั่วดินแดน ท่านพระสารีบุตรกับโมคคัลลาเตรียมอาหารไปเลยวันนั้นนะ เตรียมอาหารไปใส่บาตรท่าน ใส่บาตรให้พระองค์นั้น ไปถามซะก่อน ท่านได้ทราบว่าตั้งแต่ท่านบวชมาท่านฉันอาหารไม่อิ่มเลยเป็นความจริงหรือไม่วะบอกว่าเป็นความจริงเพราะเหตุไร ไม่มีใครใส่บาตรให้ท่านเหลือไม่มีสมบัติท่านไม่ได้เหลือหรือเพื่อนฝูงทั้งหลายใจจืดใจจางไปไม่ได้สงเคราะห์ท่านที่ยากจนเข็ญใจบ้างเหรือให้ ให้เท่านั้นแหละทางไหนก็ให้มา ก็ให้มาขั้นเข้าไปในบาตรแล้วฉันไปฉันมาแล้วค่อยหมดไปหมดไป แล้วสุดท้ายไม่อิ่ม อาหารหมดในบาตรก่อน แต่เป็นอย่างนั้นล่ะที่อำนาจแห่งกรรมใครจะประมาทนะ นัตถิกัมมะสมังพารา สิ่งใดก็ตามจะมีอำนาจเสมอกรรมไม่มี กรรมมีอำนาจมากที่สุด มองไม่เห็นอาจจะว่านัตถิกัมมะสมังพารา ที่สิ่งที่มีอำนาจมาก ไม่มีอะไรเหนือกรรมไปได้กรรมดีกรรมชั่วทำอยู่ที่แจ้งที่รับไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ผู้ทำ ทำลงไปแล้วเป็นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวท่านจึงให้เชื่อบุญเชื่อกรรม ผู้ที่มาสอนธรรมมีแต่ท่านผู้เลิศเลอพระพุทธเจ้าสอนธรรม ไม่ใช่คนตาบอดหูหนวกเอามาสอนพวกเรา เนี่ยมีแต่คนตาบอดหูหนวกพอเวลาฟังแล้ว ไม่เชื่อท่านนะทำตาม อำนาจแห่ง ความมืดบอดตัวเองมันก็จมลงจมลงได้นะ ท่านถึงบอกว่าให้ คนโง่ให้อาศัยคนฉลาด คนตาบอดให้อาศัยคนตาดีไป เพื่อจะได้จูงกันไปจูงกันไปไม่ตกเหวตกบ่อไป คนโง่ต้องอาศัยคนฉลาดไปอันนี้ก็เหมือนกันพวกเราโง่อาศัยเจ้าปราชญ์ฉลาดแหลมคมคือพระพุทธเจ้า ให้ฟังเสียงท่านอย่าฟังแต่เสียงตัวเอง เสียงตัวเองมีแต่เสียงมืดเสียงบอด ออกมาทางตาทางหูทางอะไรมันมืดบอดทั้งหมด มันไม่เป็นความจริงมันหลอกเจ้าของแล้วละ แต่ท่านพูดจริงนะพระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงเป็นอย่างนั้น พระก็จดจำเอานะ เชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่ออย่างนั้น เราเชื่อกิเลสตัณหา กินเท่าไรมันกินหมดกิเลสตัณหาไม่เหลือละถ้าเชื่อบุญเชื่อกรรมมีแบ่งรับแบ่งสู้แบ่งกินแบ่งทาน เป็นอย่างนั้นพระก็จดจำเอา เราสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมนะ ไม่ได้เหลือกรรมมาเกิดไม่มีใครเหลือกรรมมาเกิด มีแต่คนอยู่ใต้อำนาจของกรรมกรรมก็คือการกระทำของตัวเองนั่นแหละ ถ้าทำลงไปแล้วอำนาจแห่งกรรมมันมาบังคับตัวเอง บังคับให้ ขึ้นสูงลงต่ำได้ทางนั้นให้สุขให้ทุกข์ได้จากกรรมของตนที่ทำ เรียบร้อยแล้วก็มาเป็นสมบัติของตัวเองส่วนที่เป็นภัยก็เป็นภัยส่วนที่เป็นคุณก็เป็นพากันระมัดระวังนะ ก็ปราชญ์ที่มาสอนพวกเราโง่เป็นคนโง่เมื่อไหร่ ศาสดาองค์เอกมาสอนพวกเรา พวกเรามีแต่คนโง่เต็มบ้านเต็มเมืองไปที่ไหนมีแต่คนโง่ แล้วเราจะเอาความโง่ไปแข่งความฉลาดของพระพุทธเจ้าได้อย่างไร ต้องฟังเสียงพระพุทธเจ้าฟังเสียงธรรม ธรรมนี้ออกมาจากท่านผู้ฉลาดให้ปฏิบัติตามธรรมของท่าน แล้วเราจะมีทางก้าวเดินไป ไม่ติด กับที่กับชั่วเจ้าของทำไว้ไปดัก เป็นดักกับ พระเจ้าบรละ เราเกิดมาด้วยกรรมทุกคน ไม่มีใครเหนือกรรมมาเกิดได้ไม่มี ในโลกธาตุนี่สัตว์ก็เหมือนกัน ไม่ว่าสัตว์ว่าบุคคลที่ไหน อยู่ใต้อำนาจแห่งกรรมของตัวเองไปเป็นมดเป็นแมงตัวสัตว์เล็กสัตว์น้อยอยู่ใต้อำนาจแห่งกรรม พาให้เกิดเป็นอะไรอะไรก็เป็นไปตามกรรมนั่นแหละ เราไม่มีใครไปแต่งกรรมได้นะกรรมแต่งคน ชาวบละให้เชื่อบุญเชื่อกรรมพวกเราไม่เชื่อไม่ได้นะ ถึงวันพระวันเสาร์วันอาทิตย์ที่วันว่างให้หันหน้าเข้าสู่ศีลสู่ธรรมเอาอรรถเอาธรรมเข้าสู่ใจส่วนภายนอกก็มีแต่เรื่องธาตุและขันธ์การจะอยู่ปูไว้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอหมด ส่วนที่จะบรรจุหัวใจให้มีความ <coughs> ผาสุกเย็นใจในการต่อไปมันไม่มีอะไรก็ให้ภูมิหมดให้ภูมิหมดใจไม่ได้ใจเลยขาดธรรมขาดความดีงาม ใจก็เหือดแห้งไปที่ไหนก็ไปเกิดในที่จนกอกจนบูวะละให้เกิดในที่สมบูรณ์พูนผลด้วยอำนาจแห่งการทำดีของเราให้พากันเจ้าวะละ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรบ้างละ ที่ทองคำได้ 11,881 กิโล เวลานี้ทองคำดอลลาร์ได้10,214,600 ดอลลาร์ ได้มาเรียกเข้าคลังหลวงได้ ไม่ไปไหนให้เข้าคลังหลวงหมด เราอย่าลืมตัวนะ เป็นคนบ้างคนมี วันนี้นักปราชญ์ฉลาดแล้วคงไม่มีอะไรเหนือกรรมนะ มีขนาดไหนก็มีมาด้วยอำนาจแห่งกรรม ทุกข์จนขนาดไหนจนด้วยอำนาจแห่งกรรมฉลาดแล้วคมอะไรก็ด้วยอำนาจแห่งกรรมดีของตัวเองที่สร้างมาแล้วอย่าลืมตัวถ้าลืมตัวแล้วจมได้นะคนเรา ใครไม่ลืมตัวไม่จม ให้พระเจ้าวละ แบกินแบทานยาตดีทีเดียวไปที่ไหนตีตันอันตูหัดทางออกเขาไม่มีเพราะปิดทางตัวเองด้วยความตนีทีเดียวเห็นจะได้จะเอา คดโกงรีดไถทุกแบบทุกฉบับเอาของเขามาเป็นของเรามันก็เป็นตั้งแต่ชื่อเฉยๆ ของเขาก็เป็นของเขาอยู่ว่านะ นี่มันไม่เป็นของเราได้ละไปขโมยมาก็เป็นของเขาอยู่นั่นละ เราพากันระวังนะเขาไม่เห็นเราก็เห็น ไปขโมยอะไรมาที่มืดที่แจ้งเราเห็นตลอดเวลาเขาไม่เห็นเราก็เห็นเขาไม่รู้เราก็รู้ นี่แหละการที่ทำก็คือเราทำเองกรรมก็อยู่กับเราเอง ก็มาบีบบังคับหรือว่าส่งเสริมเราเองพระอาจารย์จำเอานะเอาพูดอะไรละวันนี้พูดว่าละ เอาคุณก็บอกท่านก็ว่าใช่ไหมท่านอุตส่าห์มาบำเพ็ญกองการกุศล ท่านเชื่อบุญเชื่อกรรม ท่านก็สูงส่งเป็นลำดับลำดาไป ใครไม่เชื่อบุญเชื่อกรรมไม่ได้ละ ใหญ่ยิ่งกว่ากรรมไม่ได้กรรมเหลือทุกอย่าง ให้ต่างคนต่างเชื่อบุญเชื่อกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใครจะพบจะเห็นไม่พบเห็นไม่สำคัญ นัตถิโลเกระโหนามะ ที่ลับไม่มีในโลกใครไม่เห็นเราจะเห็น ที่ทำที่แจ้งที่มืดเรารู้เราเห็นของเราตลอดเวลา เนี่ยมันที่แจ้งมาอยู่กับเราผู้ทำ ที่มืดมาอยู่กับดินฟ้าอากาศ ผู้ทำอยู่กับเราทำที่ไหนรู้หมดรู้หมดนั่นแหละท่านเรียกว่าไม่มีที่แจ้งที่ลับละทำที่ไหนเป็นทำดีเป็นทำชั่วด้วยกันแต่ละละต่อไปนี้จะให้พรแล้วนี่แหละ อิชิตังปฏิตังโตหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฏันติ อายุวัโนสุขังภาลัง